สวัสดีครับพีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ
ครับผม
มาพบกับเราอีกแล้วนะ AppAccThai ครับผม
AppAccThai นะ
ครับก็แน่นอนฮะวันนี้ก็มีของที่ต้องบอกว่าโอ้เนี่ยสุดยอดลำโพงอีกตัวหนึ่งเลยนะ สดสดร้อนๆเลยนะครับ
ก็ บอกว่าเป็น new model แล้วก็เป็น rare item อีกรุ่นหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะ
นี่คือตัว JBL PartyBox 710 มิเตอร์
โอ้โห
พลังเสียงนะ
ดูความ
พลังเสียงนี่ 800 วัตต์ RMS ครับ
อลังการของตัวเจ้า Party Box ตัวนี้นะ
ฮะ
เทียบกับที่ผมนั่งนะผมขออนุญาตเอาแขนวาง ไซส์ขนาดนี้เลยนะ
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วก็
ก็ 80 วัตต์ เอ้ย โทษที 800 วัตต์ RMS พีเตอร์
โอ้โห
ตอนนี้มา
ลูกเล่นครบครันเลยนะ
ครับนะก็ มีอะไรบ้างเดี๋ยวพีเตอร์ฝอยให้คุณผู้ชมดูเลยฮะ จะได้รู้เลยว่าเขามีอะไรเจ๋งๆ ติดตัวเข้ามาด้วย
อ่ะนะครับก็นี่เลยหน้าตาก็ตาม packing box อย่างนี้กล่องไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็นี่สังเกตเขาจะมีไฟนะ
ครับ ฮะ
แล้วก็มีจุดเด่นเขาเลยตัวนี้คือบอกว่า800วัตต์
ตัวนี้พูดถึงเรื่องไฟพีเตอร์แป๊บหนึ่งไฟเขาจะเป็นเลข8เลยนะ
เอา power นะ
เวลาเขาวิ่งนะฮะจะเป็นเลข8เลยครับ
ใช่ฮะแล้วก็ไฟแต่ละจุดเนี่ย แยก control กันอิสระนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไฟเลข8ที่พี่ช้างบอก
ครับ
ไฟด้านข้างแล้วก็ไฟดาวรอบข้างแล้วก็ไฟแฟลชบนกับล่าง
ฮะ
แยก control อิสระเลย สามารถปิดเปิดแต่ละจุดได้ด้วยโอ้
โอ้โห
เดี๋ยวไล่เรียงรายละเอียดให้ดู
ครับ
นะฮะ ก็ตัวนี้นะครับนี่เลยนะฮะจุดเด่นตัวนี้เลยนะที่บอกไว้ก็คือกำลังวัตต์นะ
800 วัตต์ RMS พีเตอร์
โอ้โหงาน outdoor สบายๆเลย
ฮะ
นะฮะส่วนงาน indoor ไม่ต้องพูดถึงนะเหลือเฟือ
เปิดในบ้านนี่ผมว่าไม่แนะนำเลยนะเปิดนอกบ้านอย่างเดียวฮะ
ไม่แนะนำเลย ครับในบ้านมีทะเลาะกันแน่
ครับผม
มันดังจริงๆนะแต่ตัวนี้เขาไม่มีแบตเตอรี่นะพูดอันดับแรกเลยต้องเสียบไฟเท่านั้นนะ
ดังจริงฮะดังจริง เป็นลำโพงที่ต้องเสียบไฟบ้าน
เหมือนตัวปาร์ตี้พัน
ครับ
นะฮะแต่ว่าพิเศษมาคือเขามีแอป สามารถดาวน์โหลดลงสมาร์ทโฟนแล้วก็ control การเล่นได้เลย
นะฮะ
นะครับท่านซื้อไปจะได้อะไรบ้างนะครับก็ packing box กล่องส่งไปถึงบ้านท่านกล่องหน้าตาแบบนี้เลย
ครับ
นะฮะแล้วก็ unbox ออกมานี่ตัวลำโพงนะแล้วก็อุปกรณ์ที่แถมไปผมให้ดูนิดนึง
ฮะ
นะฮะ อยู่ในกล่องนี่แหละนะก็มีคู่มือนะแล้วก็ มีปลั๊กไฟเยอะจังเลยนะปลั๊กไฟก็มีหลายแบบนะแต่ว่ามันจะ match กับบ้านเราแค่แบบเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ตัวนี้สายตัวฝั่งเสียบลำโพงจะเป็นตัว L นะฮะอาจจะไกลนิดนึงนะ
ครับ
ตัวที่ใหญ่ที่สุดคือตัวที่ขาตรงแล้วก็ขาใหญ่ที่สุดนะ อันนี้คือเหมาะกับบ้านที่ match กับของบ้านเรา ถ้าไซส์อื่นนะครับเขาจะขาตรงกันแต่เป็นไซส์เล็กกว่า
ครับ
หาตัวที่ diameter ขานี่ใหญ่สุด 4.8 มิล
อ่า
ตัวนั้นละเหมาะที่สุดที่จะใช้กับลำโพงตัวนี้นะครับอันนี้บอกไว้เลยนะสำหรับท่านบางท่านซื้อไปอุ้ยใช้สายตัวไหนดีตัวอื่นก็เสียบได้เสียบได้แต่ตัวที่ถูกต้องคือตัวที่เป็นขาใหญ่ที่สุดนะฮะ
ห้า ครับ
นะครับ มันแถมไปคือกี่เส้นนะพี่ช้างลองดูนะ1 2 3 4 เส้นนะ ใช้ได้แค่เส้นเดียวนี้นะ
มาตรฐานมอกฮะ
มาตรฐานมอกตัวนี้นะครับสำหรับในไทย
ใช่ครับ นะฮะ
นะครับ ผ่านไปตัวนี้ อุปกรณ์อย่างอื่นถ้าจะเพิ่มเติม ซื้อแยกนะไม่มีแถมไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่ต่อเขาได้นะ
ครับผมพูดถึงปลั๊กไฟแล้ว เดี๋ยวเราจะรีวิวกันขออนุญาตเสียบปลั๊กก่อนแล้วกันนะ
ครับ ระหว่างที่พีเตอร์จะเสียบปลั๊กเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดอย่างอื่นๆของตัวPartyBox 710 นะครับตัวนี้เนี่ยฮะมาพร้อม Bluetooth เวอร์ชันนะครับ 5.1 เลยนะพีเตอร์
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ รองรับฟังก์ชันนะครับ TWS ซื้อไป2ตัวเชื่อมต่อกันแบบไร้สายให้ระบบเสียงแบบสเตอริโอด้วยนะครับ และที่สำคัญนะตัวนี้นะมีมาตรฐานกันน้ำระดับ IPX4 คือ
ครับ
ละอองน้ำนั่นเอง
ละอองน้ำ
ไม่ใช่โดนน้ำสาดนะแค่ละอองน้ำนะครับนะฮะ นอกจากนั้นพีเตอร์ทีนี้มาพูดถึงตัวเมื่อกี้ผมพูดถึง Input ที่เป็นแบบไร้สายพีเตอร์ช่วยบอกคุณผู้ชมหนึ่งว่าถ้าเป็น
ครับผม
Input แบบอนาล็อกนะ มีอะไรบ้าง
นะครับก็ถ้า แบบอนาล็อกก็เขามี input แบบ 3.5 ให้นะ
ครับ
แล้วก็ฟังก์ชันเขาก็จะสามารถเสียบไมโครโฟน เสียบกีตาร์
นะ ครับ
นะครับแล้วก็มี line input line output ให้ด้วย กรณีที่อยากเชื่อมต่อแบบมีสาย
ครับ
เพราะว่าเชื่อมต่อแบบไร้สาย TWS นี่เขาห่างกันได้แค่ 10 เมตร
10 เมตร
แต่ถ้าท่านอยากว่าอย่าไปไกลๆเลยนะ
สัก 20-30 เมตร
20-30 เมตรใช้สายฮะ
ใช้สายเพราะว่าเขามีตัว
เชื่อมต่อได้
Input Output อยู่ในตัวเขาได้อยู่
ใช่ครับแล้วก็เผื่ออยากต่อกับแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่น
ครับ ก็ต่อได้เพราะเขามีอนาล็อกไงนะ
ก็ต่อได้ มีหลาย output ให้
มีใช่นะครับ
นะครับมาดูรายละเอียดด้านหน้าคือที่เปิดเครื่องขึ้นมาคืออยากให้เห็นรูปร่างหน้าตาว่า ด้านหน้านี่เป็นยังไงนะ
ครับ
วูฟเฟอร์บอกว่า800 วัตต์ประกอบด้วยอะไรบ้างนะพี่ช้างวูฟเฟอร์ขนาด8นิ้วนะ2ตัว
สองตัว
แล้วก็ tweeter 2ตัวด้านบนตัวนี้นะ
ฮะ
ขนาด 2.75 นิ้ว2ตัว
ครับ
นะครับ ตอบสนองความถี่ได้ดีมากความถี่ต่ำนี่35 เฮิรตซ์นะ
35 เฮิรตซ์นะครับ
ถึง20 กิโลเฮิรตซ์โอ้โหซับวูฟเฟอร์เลยนะ35
ครับ
เฮิรตซ์เนี่ย
สุดๆเลยนะฮะ
นะแล้วก็ไฟ LED นะ ไฟ LED ก็จะมีไฟแถบข้าง ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นเลข8นี่ชุดที่2นะครับ
ครับ
ชุดที่3คือไฟที่เป็นตัวจะเป็นดาวตรงนี้ฮะ นะแล้วก็ชุดที่4จะเป็นแฟลชบนล่างนะ
โอ้โหเยอะเหลือเกิน
เยอะเหลือเกินนะ
เรียกได้ว่าสายปาร์ตี้นี่ถูกใจแน่นอนเลยเพราะว่าไฟเขาเยอะเหลือเกิน
ครับผมแล้วก็ตัวนี้ที่ผมจับอย่างนี้ในทางก็คือมันใหญ่ความยิ่งใหญ่เขาขนาดไหนตัวนี้เอาน้ำหนักก่อนแล้วกัน
ครับ ฮะ
27.8 กิโลกรัมนะ
ใช่นะครับ
ถามว่าหนักไหมอย่างหนักนะ
ครับผม
ความสูงตัวนี้ความสูงนะสูงอยู่ที่90เซนนะประมาณ90เซน
ครับ
นะก็คือ 90.5 นะครับ
ครับ
คือ90เซนพอดีแหละเพราะว่า 90.05 เซนนะฮะ
ต่อสิครับพีเตอร์จะมาอะไรกับความสูงเนี่ย <laughs> ผมงง
แล้วก็ตัวนี้นะก็ความลึกด้านหลังนะลึกด้านหลัง
ฮะ
43.6 แล้วก็ความกว้างที่ 39 เซน
ครับ
นะ
ตัวนี้เนี่ยมีล้อลากด้วยนะครับอยู่ด้านหลังแข็งแรงนะครับ
ครับผม ตัวนี้ถ้าการจัดวางนะสังเกตด้านข้างเขาจะมี rubber foot ให้นะฮะ
นี่แสดงว่าวางแนวนอนได้นะ
วางได้แต่ต้องช่วยกัน2คนพยุงนะ
ใช่เพราะน้ำหนักมัน 27นะ28โลแล้วกันนะกลมๆนะฮะ
หนักมาก ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้ตะแกรงด้านหน้านี่เป็นเหล็กนะ
ต้องระวัง
ถ้ากระแทก บุบเลยนะ
ใช่ใช่นะครับ
จะเป็นตำหนิในใจเลยถ้าบอกทำเองบุบเองโทษใครไม่ได้มันจะว่า
ตำหนิที่ลำโพงเลยฮะไม่แน่ใจ
นะฮะ
<laughs> วันนี้ผมกับพีเตอร์สวนกันอย่างเดียว
ด้านหลัง
<laughs> นี่มาดูด้านหลังครับ
ให้ดูล้อกันนะล้อขนาดใหญ่นะแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงนะครับ
นี่
นะฮะนี่ฮะ ต้องจริงๆแนะนำว่าถ้าเป็นคุณสุภาพสตรีนี่ต้องให้คุณสุภาพบุรุษช่วยนะ นี่ฮะด้านหลังมาดูความอลังการด้านหลังก่อน
นี่เลย ตัวนี้
ไล่มาเลยพีเตอร์มีอะไรบ้าง
ช่องเสียบ AC นะตัวนี้มีคลิปปิดนะถ้าไม่เสียบก็ปิดไว้นะฮะแต่ยังไงเพราะว่ามันไม่มีแบตแต่ยังไงก็ต้องเปิดใช้งานอยู่แล้วตรงนี้
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ช่องนี้สำคัญมากเลยช่อง bass reflex นั่นเอง
ครับ
สังเกตดูนะช่องในขนาดใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
ทุกอย่างเข้าได้เลยนะก็คือระวังพวกสัตว์พันธุ์แทะนะ
ใช่ชิสุ
หนู
หมาชิสุน่าจะเข้าได้นะ
แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะถ้าหนูเข้านะท่านปล่อยแมวเข้าไปได้เลย
ฮะ ใช่
แมวก็เข้าได้
ใช่ครับไม่ให้มันประกัดการตายในลำโพง <laughs> ก็ไอ้ตรงนี้เนี่ย
ถ้าไม่ได้ใช้งานให้หาผ้าอะไรมาปิดไว้นะเพราะด้านในเขาไม่มีตะแกรงปิดนะ
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าบางยี่ห้อบางรุ่นเขาจะมีตะแกรงเหล็กด้านในป้องกันสัตว์เข้า
ครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยได้
นะ
ดูมีความรู้เรื่องลำโพงนะก็อาจจะมีคำถามว่าจะทำให้มันใหญ่โตไปเพื่ออะไร แต่จริงๆแล้วนี่คือขุมพลังเบสก็คืออยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ก็คือเขาเป็นท่อ bass reflex ที่เพื่อจูนความถี่ให้ได้ 35 เฮิรตซ์ในความถี่ต่ำสุดที่เขาทำได้นะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ที่บอกกันน้ำ IPX4 นะครับก็คือตรงนี้เขามี flip ปิดนะ
นะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใกล้ๆแล้วกันนะตัวนี้
ฮะ
อยากให้เห็นกันชัดๆนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจำลองการเข็นให้ดูนะ นี่เลย นี่
นี่
ลากได้นะ
ลากได้นะครับ โอเค
พอได้ไหมฮะ
นี่ฮะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า
นี่เลย ฮะ เห็นไหมฮะ
โอเคฮะ
ก็ตัวนี้เขาจะมี knob ปรับให้2ตัวนะคือปรับ นี่เลยนะก็คือเขามีช่องเสียบไมค์หรือกีตาร์2ฝั่งนะ
ครับ
ครับสามารถเสียบเป็นไมโครโฟน2ตัวได้นะ
ฮะ
อันหนึ่งคือเสียบได้แต่ไมโครโฟนอันที่2จะเสียบไมโครโฟนหรือกีตาร์โดยเลื่อนสวิตช์ตรงนี้
ครับ
ให้ match กับความแรงของสัญญาณเข้า
ฮะ
นะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็มีปุ่ม TWS ตัวนี้จะเชื่อมต่อ2ตัวนะ
ครับ
ฮะ แล้วก็ตัวนี้จะมีช่อง USB สำหรับเล่นเพลงหรือเป็น power bank
อันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่ถูกใจคนไทยเช่นเคย
ครับผม
มีช่อง USB สำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์นะเล่นเพลง MP3 WMA WAV ได้ด้วยนะครับนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้นะ Input แบบ 3.5 แล้วที่สำคัญคือช่องด้านล่างที่เป็นรูปโซ่ห่วงกันเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ก็คือตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแบบมีสาย in กับ out ต่อไปเรื่อยๆได้
ครับ
นะ out ก็คือ out ไปใส่เครื่องเสียงแบบที่ไม่ใช่ JBL ก็ได้
ครับผม
นะครับ นี่เลยครบครัน
นะ นะ
ส่วนตัวปรับนี่เขาจะมีปรับหยาบตรงด้านบนนะ ปรับละเอียดด้านล่างนะ
ครับ
ปรับหยาบใช้ไขควงปรับนะ ปรับความแรง gain input แล้วก็นี่ปรับละเอียด
ครับ
นะครับ ก็ประมาณนี้ปิด สวยงามนะ
นะฮะ
นะฮะ
งานประกอบไม่ต้องห่วงฮะสำหรับ JBL นะครับ
อ่ะนะครับ
โอเคเอากลับไป
ทีนี้อันน้องเกรียงมาช่วยหน่อยนะอยากโชว์ด้านบน
นะครับ ด้านบนทีนี้มาดูด้านบนดิฮะ
นี่อาจจะโชว์อย่างนี้หน่อยนะ
นี่ ได้เลยเนี่ยโอเคโอ้โหชัดเจนเลยฮะโอเคฮะ
นี่ ก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวนี้จะมี knob นะ ตัวนี้ฝั่งที่เป็นสามเหลี่ยมนะ
ครับ
ก็ตัวหมุนคือเพิ่มเสียงลดเสียงนะ เป็น volume แล้วก็ตรงกลางนี่สารพัดประโยชน์เหลือเกิน
ครับ
เล่นกับหยุด แล้วก็เปลี่ยนเพลง
ครับ
ถ้ากด2ครั้งจะเป็น forward ถ้ากด3ครั้งจะเป็น reverse
ครับ
นะ กดครั้งเดียวคือเล่นกับหยุดนะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็คือ ปิดเปิดไฟแต่ละจุดแล้วก็เลือกสี นะครับตัวนี้เป็นไฟนะครับ ตัวนี้ปุ่ม power นะ
ครับ
ฮะ แล้วก็ตัวนี้ pairing Bluetooth แล้วก็ปรับเบสนะ
ครับ
เบสมี3ระดับคือแบบ off แล้วก็เป็นแบบเบสลึกแล้วก็เบสกระแทก ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลย
ลองเลือกได้เลย
นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นโหมดคาราโอเกะนะฮะ ตรงนี้ด้านบนนี้ก็คือจะมี ปรับเบสของไมโครโฟน ปรับแหลมไมโครโฟน แล้วปรับ Echo ของไมโครโฟน ส่วนปุ่มนี้คือเป็นปุ่มเรียกว่าปุ่ม DJ Pad
ครับ
เสียงตบมือเสียงอะไรสามารถ edit ได้ที่แอปของเขานะ
มีแอปอยู่แล้วแอป JBL Party Box นั่นเอง
คือ ใช่ คือในแอปเขาจะมี9เสียง แต่ที่อันนี้มีแค่3เสียง
ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนเสียงแต่ละเสียงเป็นเสียงอื่นได้นะ โดยเซตที่แอปได้
ครับผม
นี่เลย นี่เสียบแท็บเล็ตนะ
ที่วางแท็บเล็ตนั่นเองนะครับนะฮะ
นี่เลย
นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นแอปให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นข้างพี่ช้างนะ ขออนุญาตเสียบปลั๊กก่อน
อันนี้ก็สะดวกขึ้นนะเพราะว่าเขามีแอปนะแต่แอปของเขาเนี่ยสำหรับรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่องของไฟซะมากกว่านะพี่เตอร์
ใช่ครับเน้นไฟเป็นหลักเลยนะฮะ
นะครับ ถามว่ามี Echo ไหมเอ้ยโทษทีมี Equalizer ไหม
ปรับ ไม่มี
ไม่มี Equalizer ปรับนะครับตัวนี้
ปรับได้เฉพาะเสียง
ครับ
boost เบสเท่านั้นเอง
คือเขาจะไปเน้นในเรื่องของเอฟเฟกต์ไฟซะมากกว่านะครับนะฮะ
ผมขออนุญาตมาใกล้ๆพี่ช้างเลยกัน
นี่ฮะ
นะก่อนอื่นนะท่านเชื่อมต่อ Bluetooth เสร็จก็โหลดแอปตัวนี้มานะฮะ
นี่ฮะ
JBL ตัวนี้ Party Box เนี่ย
ครับ
เปิดเข้าไปนะฮะ
นี่
รอเขาสักครู่นะ
โลโก้ก็เป็นเครื่องหมายไฟแบบเลข8เลยนะครับ
นะ แป๊บหนึ่งนะ รอมันคุยกันก่อน ตัวนี้คือ JBL Party 710 นะ
นะครับมาแล้วมั้งใช่
มาแล้วนะครับก็ แป๊บหนึ่งฮะผมกดผิดปุ่ม นะถ้าเปิดมาใหม่ๆคือเขาจะ search หาก่อนว่าตัวไหนเข้ากับแอปตัวนี้ได้
ครับ
นะครับ
เขาเห็นละ JBL PartyBox 710 นะครับ
ครับผมนี่เลยนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับก็ไฟโชว์นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะสเกตไฟที่ตัวลำโพงด้วยนะ ตามที่ผมเปลี่ยนเลย
ใช่ฮะ
นะนี่เลย หรือว่าแบบฟรีสไตล์เป็น
ครับผม
edit เองก็ได้นะ แล้วแต่นะฮะ
แล้วแต่ฮะ
อันนี้ผมเอาผมชอบสีออกร้อนแรงหน่อยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้อันที่สอง Light Control อันนี้คือสำหรับปิดเปิดนะเขามีปิดผมปิดไฟเลข8ไปแล้วนะ
ครับ อ่า อ๋อ
หรือจะเปิดไฟเลข8ก็ได้
มีการเปิดปิดแต่ละส่วนเลย
ใช่ตัวนี้คือปิดตัวนี้คือไฟดาว
ไฟ ไฟ ไฟดาวนะ
นะ แล้วก็ตัวนี้ไฟด้านข้างนะ
เปิดปิด
ปิด ครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นแฟลชด้านล่างนะไฟแฟลชด้านล่างนะฮะ
อ่า อ่า
ก็เปิดปิดได้ อันนี้แฟลชด้านบน นี่ อันนี้คือปรับไฟนะฮะ อันนี้ก็ สีเราจะชอบสีโทนสีไหน
ดูโอ้โห
นะก็เป็นแบบ
ให้เลือก
RGB เลย
ใช่เลือกเอาเลย
นะ แล้วก็ทีนี้ถัดลงมาจากสีก็ตัวนี้จะเป็นตัว นี่ฮะ Boost Bass นะพี่ช้าง
อืม
ก็ปิดเปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกโหมดว่าจะเป็นแบบ Deep หรือแบบ Punchy นะ แล้วแต่ชอบเบสแบบไหน
อ่า แล้วแต่เลือกนะครับ
นี่ก็เสียงแนวกระแทกหน่อย ตัวนี้ก็นุ่มลึกหน่อย
ครับ อ่า
อื้อๆหน่อยนะฮะ
ฮะ
ส่วนนี้ก็ Bluetooth control เล่นกับหยุดก็เปลี่ยน track
ครับ
แล้วก็ปรับ volume ความดังนะ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์คาราโอเกะนะ ก็ปรับ Echo
อ่า
เสียงทุ้มเสียงดังของไมโครโฟน
รุ่นนี้ไม่มีไมค์แถมนะครับ
ซื้อฮะ
ต้องซื้อไมค์นะเป็นไมค์สายถามว่า
ฮะ
แต่ว่าจะเชื่อมต่อกับไมค์ไร้สายได้ไหม ท่านก็ต้องซื้อตัว
ที่มีแบบตัวรับตัวส่ง
ใช่เขา
ของ JBL ก็มีจำหน่ายนะ
ใช่ครับแต่ตัวลำโพงอ่ะไม่มีฟังก์ชันรับไมค์ไร้สายอยู่แล้วมีแต่ไมค์สายอย่างเดียวนะครับ
นะฮะ ใช่ครับ ครับผมแล้วก็นี่เลย DJ Sound ก็มีให้นะ
ลองกดหน่อยดิฮะ
ก็
อ่า อ่า นี่ฮะ
Ready, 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 ready,
อ่า
ซึ่งตัวนี้ปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยเราสามารถเอาไป
อ่า
on บนที่ตัวลำโพงได้ที่3ปุ่มนะฮะ
อ่า
สามารถ edit ได้นะ
อ่า
นี่เลย ก็ประมาณนี้คือ button setting ที่ผมไว้คือตรงนี้แหละว่า3ปุ่มข้างบนจะให้เป็นเสียงอะไร
อ่าเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าจะไม่มีEQ
นะฮะ
ให้ปรับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขามีโหมดสำเร็จรูปให้แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นโหมดสำเร็จรูปของเบสซะมากกว่า
ใช่แล้ว
นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ต้องปรับนะครับโอ้โหพลังเสียงขนาดนี้แล้ว
แล้วก็ตัวนี้ก็ TWS ก็สามารถสั่งจากตัวแอปของเขาได้เหมือนกัน
ครับ
หรือกดที่ตัวลำโพงก็ได้
นะฮะ
ก็ประมาณนี้นะโอ้โห
น่าก็ แอปที่ว่าก็คือตัวชื่อว่า JBL Party Box App นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ก็มีให้โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android
ใช่นะครับ
นะก็ไปโหลดนะก็แอปตัวนี้ก็จะใช้ร่วมกันได้กับตัว
นะฮะ
ปาร์ตี้110นะฮะปาร์ตี้310แล้วก็ปาร์ตี้710
ครับ นะ ครับ
พูดง่ายคือแอป control ได้กับตัวที่ลงท้ายด้วย10นะ ฮะ
นะครับทีนี้มาพูดถึงรูปร่างรูปทรงเขานะก็
ครับ
เขาเป็นตระกูลเดียวกับ JBL Party 1000ตัว JBL Party 1000จะตัวใหญ่กว่านี้พอสมควรนะ
อ่ะปาร์ตี้พันเขายันยืนนะก็
แต่
หน้าอกผมเลยนะ
ใช่
สูงประมาณนี้เลย
แต่ทีเนี้ยที่ผมเห็นตัวนี้คือราคาตัวมันเล็กลง
นะ
ใส่รถกระบะไปได้สบายๆนะ คือเวลาไปเที่ยวนะผมว่าน่าจะใส่ไปได้นะกระบะ
อ่ะ ใส่ได้ฮะ
นะครับก็คือแต่ว่าต้องมีแต่เราไปปุ๊บแล้วก็ไปเสียบปลั๊กนะซึ่งผมคิดว่าการเคลื่อนย้ายมันจะง่ายกว่าปาร์ตี้พัน
อ่ะหรือไม่ก็ถ้าเป็นรถเก๋งนะ
ฮะ
เต็มเบาะหลังเลยฮะ
เต็มเบาะหลังนะครับนะฮะก็ พูดง่ายสละรถ เบาะหลังหนึ่งที่แล้วกันนะครับ
ถ้าใจมันรักนะ
ใช่ นะแต่ว่ามันเคลื่อนย้ายง่ายกว่าแต่ตัวนี้เนี่ยเวลาเราไปงาน ไปกิจกรรมนะต่างจังหวัดหรือไปกับครอบครัวไปเที่ยวอยากจะมีลำโพงเจ๋งๆไปตัวหนึ่งติดเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวนี้เอาอยู่ทั้ง
เกินเจ๋งนะตัวนี้ผมว่า
เกิด <laughs> สุดยอดนะ
นะ
ครับเรื่องเบสนี่ไม่ต้องพูดถึงมิเตอร์สุดๆเลยสำหรับตัว
ครับสุดๆเหมือนกัน
JBL PartyBox 710
ครับผม
นะครับนะฮะก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่
29,900 บาท
ครับผม
รับประกันศูนย์ในประเทศไทย1ปีแล้วก็ลงทะเบียนรับประกันเพิ่มอีก3เดือนนะเป็น15 เดือน
ครับผม นะฮะก็พูดถึงพลังเสียงนี่ใครที่ชอบความมันความสะใจเนี่ย
นะฮะ
บอกเลยว่า JBL 710 นี่สุดๆเลยฮะนะครับ
โอ้โห
แล้วก็การพกพาน่าจะง่ายกว่า JBL Party Box 1000นะ
อ่ะครับผมก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ rare item เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับท่านใดที่มีข้อแม้ในใจว่าน่าจะมีแบตนะ ตรงนั้นคือปัญหาอยู่ที่ลูกค้าเองนะว่าจะแก้ไขปัญหาเพราะว่ามีลูกค้าปาร์ตี้พันเขาพกพานะพี่ช้าง
ครับ
เขาใช้ power box ฮะ
อืม
หรือถ้าไปกับรถยนต์เขาก็ใช้ไฟอินเวอร์เตอร์แปลงจากแบตเตอรี่รถนะฮะเป็น 220 โวลต์
ครับ อ่า
หรือแม้แต่บางท่านนะใช้ UPS ที่เป็น UPS สำรองไฟให้คอมพิวเตอร์นะฮะ
ครับ
เอาไปใช้
อ่า
สนุกกันทั้งวันทั้งคืนเลยฮะ
เออ
เพราะตัวนี้คือ กำลังวัตต์คือแอมสมัยใหม่เขาเป็น power amp class D เขากินกระแสไฟน้อยมาก
ครับ
นะแต่ว่าให้พลังวัตต์สูงนะบอกเลยว่าใช้ได้นานกว่า
นะ ใช่
แอมสมัยก่อนที่เป็น class AB ที่มีแผงระบายความร้อนใหญ่ๆเลย
ใช่นะครับ
นะฮะ
ถ้าชอบพลังความมันแบบจบเลยเนี่ย
ครับ
นะถ้าไม่ได้ติดปัญหาเรื่องของพลังงานในการที่จะให้เขาใช้นะ โอ้โหตัวนี้นี่ผมบอกเลยสุดๆเลยฮะ
ครับ
กลางแจ้งนี่โอ้โหเหลือกินเหลือใช้เลยครับ
อ่ะแล้วก็อย่างในร้านเรานะฮะก็ขนาดเราเปิดนะ ดาวไลท์ในร้าน
ฮะ
ฝุ่นลงเลยฮะ
ใช่ครับ
มันสะเทือน
คือ indoor นี่โอ้โหเปิดได้แต่เบาฮะ
นะ ฮะ
แต่ถ้ามันนี่ต้องนอกบ้านอย่างเดียว
ถ้า ถ้าฟัง indoor นะแนะนำรุ่นอื่นรุ่นเล็กกว่าดีกว่า
ไม่ indoor ได้แต่เป็นอารมณ์แบบหอประชุมเงี้ยได้
อ่าฮะ อ่ะได้พื้นที่กว้างๆอ่ะ
อารมณ์หอประชุมอ่ะคือ คำว่า indoor เราคือในบ้านนะแต่คือถ้าเป็นอย่างเช่นศาลาวัดหอประชุมหรือ
ฮะ
อะไรล่ะ ที่ไหนก็ได้ที่มันเป็นกว้างๆหน่อยนะโอเค
ครับ
แต่ว่าในบ้านเนี่ยโอ้โหไม่แนะนำนะมันเปิดแล้วมันไม่ได้เต็มประสิทธิภาพของเขานะ
ใช่ฮะ
ครับนะก็สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะพีเตอร์
ครับผม
นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวบอกเลยว่าสุดๆเลยเดี๋ยวท้ายคลิปนะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังแต่อาจจะเปิดไม่ได้แรงมากนะครับ
อ่ะ
รอฟังท้ายคลิปนะครับว่าจะลองเปิดแนวเพลงให้ฟังดูนะครับนะฮะ
ครับผม
สินค้านะฮะพร้อมจำหน่ายแล้วราคา 29,900 บาทวิธีการจะส่งตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้ส่งได้อย่างเดียวกรณีเดียวคือส่งผ่าน
พัสดุของไปรษณีย์เท่านั้นนะ
เท่านั้นนะครับเพราะว่าบริษัทที่เป็นขนส่งเอกชนนะที่เป็นเอ็กซ์เพรสเนี่ยเขาไม่รับเพราะว่าน้ำหนักมันเกิน
น้ำหนักเกิน
นะฮะเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะได้นะ
นะ
ก็คือสั่งมาเราจะส่งทางไปรษณีย์แล้วท่านอาจจะต้องไปรับที่
ไปรับที่ทำการไปรษณีย์ใกล้บ้าน
ใช่นะครับนะต้องอธิบายไว้เลยเพราะตัวนี้มันหนักนะเพราะด้วยความมันหนักมันก็เลย
นะ ครับผม
ทำให้ไม่สามารถส่งถึงที่ได้เพราะว่าบางทีปลายทางเป็นแค่มอไซค์ไง
อ่ะใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างบางที่ก็คือจัดส่งเขาไปส่งของแค่หนึ่งคน
ครับ
น้ำหนักมันเกิน ตามมาตรฐาน ของขนส่งนั้นๆนะเขาก็จะไม่ให้จัดส่ง
ใช่
นะก็จะส่งเป็นวิธีอื่นไป
ครับผมนะฮะก็
นะครับ
ซื้อสินค้าออนไลน์นะต้องระวังนิดนึงนะสำหรับ
ครับผม
บนโลกออนไลน์ทุกวันนี้สินค้ามันโอ้โหไม่ตรงปกเยอะโดนเทโดนแกงเยอะเพราะนั้นเวลาซื้อสินค้าออนไลน์ก็ช่วยเช็คเครดิตร้านนิดนึงนะ
เยอะมากเยอะมากครับ ยิ่งช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ทำให้คนแบบหาของถูกหาของถูกหาของถูกมันก็เลยได้ของแบบไม่เกี่ยวกันเลยกับที่เขาโฆษณานะ
ใช่ ใช่นะครับต้องระวังนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยว
เยอะมากเลย นะฮะ
หลังจากนี้เนี่ยท้ายคลิปท่านก็ รอนิดนึงลองเราจะเปิด คลิปเสียงให้ฟัง
อ่ะครับผม
นะครับนะฮะวันนี้ผมกับปีเตอร์นะก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่ติดตามชมการรีวิวตัวลำโพง JBL PartyBox 710 นะครับ
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
La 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 la. Sans déconner, fire, fire, sans déconner, fire, fire, sans déconner, fire, fire. Ma beauté n'est pas d'ici, jamais. T'es comme elle est jolie, sa mère, elle fait tomber tous les gamins. Rounet, demande à mon gars te laisse, sans déconner. Bébé, bébé, go, bailando, bébé, bébé, go, Mia, bébé, bébé, go, El Fuego, bébé, bébé, go, bailando. Mais c'est quoi ce malaise? La voilà qui me guette. Je vais lâcher les mots time, sans déconner. Beauté naturelle, faut pas toucher, elle vaut de l'or. Sac à main Prada, hors de prix, bouquet doré, Christian Dior. J'ai l'impression d'être Bédi, je suis face au Minotaure. Et lorsque l'ose est finie, la go m'appelle Rossignol. Tes maçons au défi, c'est du haut débit.
La plus belle des roses a toujours des épines. Méfie-toi des longs qui dont j'ai payé le prix. Moi, oublie-moi. Sans déconner, fire, fire. Sans déconner, sans déconner, fire, fire. Ma beauté n'est pas d'ici, jamais. T'es comme elle est jolie. Sa mère, elle fait tomber tous les Camerounais. Demande à mon gars de l'Est. Sans déconner, bébé, bébé, go. Bailando, bébé, bébé, go.